เพลงที่แนนจะมา recap reaction นะคะ duet ในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อเพลงว่า เจ็บเพราะเจ้านะคะ เป็นผลงานของวง L ZONE นะคะ
ເຈັບເພາະເຈົ້າ ຂ້ອຍທຸ່ມເທຮັກເຈົ້າ ເພື່ອເສີມພະລັງຮັກເຮົາ ແຕ່ເຈົ້ານັ້ນມາປ່ຽນໄປ ເຈັບຄັ້ງນີ້ຂ້ອຍກໍພໍເຂົ້າໃຈ ວ່າຄວນເລືອກໃຜແບບໃດ ເພື່ອໄດ້ຄົນດີມາເປັນແຟນ
Say hi Say hi สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้ก็พบกับแนนนะคะ มื้อนี้นะคะแนนก็จะมาทำคลิป reaction นะคะ duet นะคะ recap เนาะ ก็เป็นเพลงเก่าอีกแล้วเด้อสำหรับวันนี้ก็มีคนอ่าเรียกร้องขอมาเนาะเชื่อว่าเพลงนี้หลายๆคนก็ต้องรู้จักอีกแน่นอนนะ เป็นเพลงเก่าในตำนานที่แบบว่าดังสุดๆเลย ดังมากๆนะคะ เมื่อแบบ สิบ ปีที่แล้วนะคะ แค่เอ่ยชื่อทุกคนก็จะรู้จักแล้วนะคะ เพลงที่แนนจะมา recap reaction นะคะ duet ในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อเพลงว่า เจ็บเพราะเจ้านะคะ เป็นผลงานของวง L ZONE นะคะ เพลงจะเป็นยังไงนะคะ จะเจ็บซำใดเจ็บแบบใดนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันทุกคนอ่ะก่อนที่จะไปฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนะคะ มีคนถามแนนมาเยอะมากนะคะ ว่าแนนเป็นคนลาวหรือเป็นคนไทยนะคะ แนนเป็นคนลาวนะคะ แต่ว่ามาอาศัยอยู่ไทยเป็นหลักนะคะ แล้วก็มาอยู่ไทยตั้งแต่เด็กนะคะณตอนนี้ก็ยังอยู่ไทยนะคะ ทุกคนก็เลยพูดไทยนะคะ แล้วก็ปนลาวนะคะ เพื่ออ่าคนที่รู้จักเพื่อเพื่อนนะคะ ที่ฟังแบบไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็เพื่อคนดูที่หลากหลายนะคะ โอเคเนาะหวังว่าจะเข้าใจนะคะ โอเคค่ะทุกคน ถ้าทำความเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาฟังเพลงกันเลยจ้า
ย่อย่อ
คือดนตรีน่ารักมากอันเนี้ยชอบมากๆเลยนะคะ
ย่อย่อ
ณ ปัจจุบัน สองพันยี่สิบ ก็ยังฟังอยู่เด้อ
ค่ำอีกแล้วฟ้ามืดมัวมองเลี้ยวไปเบิ่งแคมน้องข้างกกไม้ใหญ่โอ้ยละน้องสาวไผ่ห้องให้ทำกลางสายฝนเราคงหมดความอดทนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง
มาคิดเบิ่งแล้วเฮาก็ย่างเข้ามาถามโอนน้องคนงาม น้องสาวเฮานี้เอง พอถามเบิ่งแล้วน้องบอกว่า so sad เพราะผู้ชาย so bad เปลี่ยนใจเป็นคนอื่น
ทุกๆค่ำคืนต้องมานั่งคอยท่าบอนที่เคยบอกว่าที่เฮาซ่องฮักกัน คืนวันนั้นน้องคงลืมบ่ได้ If you need to cry ก็ให้ไปเลยกับสายฝนอย่าไปสับไปส้นกับสุดรอบอดีก็ในค่ำคืนนี้ฝนนั้นตกอยู่บ่เสาแต่พอเมื่อหุ่งเสาฟ้าก็แจ้งสว่างเฮาก็พอมีทางที่มีความสดใสเจ้าจะหายปวดใจในมือฟ้าลังฝนไอ้นี่แหละสิเป็นคนที่จะคอยอยู่เคียงข้างจะบ่ปล่อยให้อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเดียวดายย้อนบ่มีผู้ชายคนเดียวอยู่ในโลกเขาจึงได้ให้โศกให้เศร้าไปซักเอาไว้โอกาสหน้าไอสิพาไปเที่ยวจะบ่ไปคนเดียวสิเอาน้องไปนำ
ร้องไวมากทุกคนฟังแทบไม่ทัน
เออให้แกไปนำดู
ไปก็ไป
ເຈັບເພາະເຈົ້າ ຂ້ອຍທຸ່ມເທຮັກເຈົ້າ ເພື່ອເສີມພະລັງຮັກເຮົາ ແຕ່ເຈົ້ານັ້ນມາປ່ຽນໄປ ເຈັບຄັ້ງນີ້ຂ້ອຍກໍພໍເຂົ້າໃຈ ວ່າຄວນເລືອກໃຜແບບໃດ ເພື່ອໄດ້ຄົນດີມາເປັນແຟນ
เดือนมังกรอากาศบ่ฮ้อนอย่างที่คิดเพราะมันเย็นสนิทหนาวจิตหนาวใจไอสิพาน้องไปเลาะลิ้นนำซองไปกินซ่องไอ้น้องเที่ยวสมทำจังโอ้ยมีฮอตฝรั่งเที่ยวลิ้นยังเพลินใจแต่พอเลี้ยวขึ้นไปแงนมองสมปาโอ้ยนั่นแฟนน้องเฮานี่หว่ามาพร้อมกับผู้สาวเบิ่งหน้าก็ขาวหุ่นงามและเซ็กซี่ถ้าน้องเห็นคราวนี้คงจะซ้ำเต็มทีบ่ดีบ่ดีแบบนี้มันบ่ดีเฮาต้องซอกวิธีอย่างนี้ดีกว่าแต่มันซ้ำยิ่งกลัวพอเห็นแฟนเฮายังลิ้นกับผู้บ่าวเอ้าหล่อสละอาวค่อยรู้สึกปวดร้าวแสนแสบจริงๆ
คลิปก็จะไม่ชัดแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเพลงค่อนข้างนานนะ
I am going to walk slow มาฮอดข่าวนี้แฟนเฮ็ดให้โมโหโอปาติโทมาเฮ็ดกับค่อยจนได้โอ้ยค่อยใจหายอยากดึงแค้นมาด่าค่อยอยากจะด่าค่อยอยากจะว่าว่าให้สมใจ
อันนี้คือแรปตลอดเพลงเลยใช่ไหม
ເຈັບເພາະເຈົ້າ ຂ້ອຍທຸ່ມເທຮັກເຈົ້າ ເພື່ອເສີມພະລັງຮັກເຮົາ ແຕ່ເຈົ້ານັ້ນມາປ່ຽນໄປ ເຈັບຄັ້ງນີ້ຂ້ອຍກໍພໍເຂົ້າໃຈ ວ່າຄວນເລືອກໃຜແບບໃດ ເພື່ອໄດ້ຄົນດີມາເປັນແຟນ
สวยแท้ๆขนาดนี้ฮอนมาเพิงเย็นแต่ก็ยังได้เห็นพระบัดใจบาดตาโอวาสนาส่งไอ้น้องหอแซนเศร้าพระพุทธเจ้าหรือว่าเทวดาที่ได้ปั้นแต่งมาให้ฮักนี้ต้องคมคืนคนเศร้าต้องทนยืนอกหักอยู่ข้างถนนคนมีหักก็ยิ้มคนบ่ยิ้มก็อกหักมันคือเกมคมหักบ่เข้าไพ่ออกไพ่บัดนี้ต้องห้องให้วันหน้าอาจสมหวังก็มีเพียงคมหวังมีชีวิตในโลกนี้มันต้องมีจักปีที่จะกลายเป็นของทานลืมเรื่องหวานๆมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเจ้าสิภูมิใจกับชีวิตของตน
พระพุทธเจ้าหรือว่าเทวดา
ເຈັບເພາະເຈົ້າ ຂ້ອຍທຸ່ມເທຮັກເຈົ້າ ເພື່ອເສີມພະລັງຮັກເຮົາ ແຕ່ເຈົ້ານັ້ນມາປ່ຽນໄປ ເຈັບຄັ້ງນີ້ຂ້ອຍກໍພໍເຂົ້າໃຈ ວ່າຄວນເລືອກໃຜແບບໃດ ເພື່ອໄດ້ຄົນດີມາເປັນ แฟน
ทุกคนคือร้องเร็วมากๆนะคะ คือจับใจความแทบไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเพลงนี้แนนก็ฟังไปโหนานแล้วนะคะ แล้วก็กลับมาฟังพร้อมกับทุกคนนะวันนี้นะคะ ก็
อีกแล้ว
ก็ยังฟังไม่ทันเหมือนเดิมนะคะ ส่วนเพลงก็น่ารักนะคะแนนชอบนะคะ เพราะว่าเป็นเพลงที่แบบว่าในความทรงจำด้วยแหละนะคะ ก็เลยแบบเออมา reaction ดีกว่านะคะ แล้วก็มีอ่าทุกคนนะคะเรียกร้องมาด้วยนะคะ ว่าให้แนนแบบอ่า reaction เพลงนะคะ L ZONE นะคะ ก็จัดให้แล้วเด้อนะคะ ชอบไม่ชอบยังไงนะคะ หรือมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็เม้นใต้คลิปนะคะ อย่าลืมเม้นกันมานะทุกคนสำหรับเพลงนี้นะคะ ส่วนตัวแนนคิดว่าดีนะคะ ถ้าเทียบกับแบบ สิบ ปีที่แล้วนะคือขนาดนี้ก็คือถือว่าดีนะทุกคน แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงก็ลองเม้นมาใต้คลิปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันถ้าผิดพลาดประการใดนะคะแนนก็กราบนะคะ ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้กะขอกล่าวคำว่าขอบใจสบายดีทุกคน <laughs> ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งและรับชมเด้อสำหรับมื้อนี้ไปแล้ว บ๊ายบายเจ้า
เจ็บครั้งนี้ข้อยก็พอเข้าใจ ว่าควรเลือกไผแบบใด เพื่อได้คนดีมาเป็นแฟน
เดือนมังกรอากาศบ่ฮ้อนอย่างที่คิดเพราะมันเย็นสนิทหนาวจิตหนาวใจอ้ายสิพาน้องไปเลาะลิ้นนำซองไปกันซ่องไอ้น้อง เที่ยวสมทำจังโอ้ยมีฮอดฝรั่งเที่ยวลิ้นยังเพลินใจ แต่พอเลี้ยวขึ้นไปแงนมองสมป่าโอ้ยนั่นแฟนน้องเฮานี่หว่ามาพร้อมกับผู้สาวเบิ่งหน้าก็ขาวหุ่นงามและเซ็กซี่ ถ้าน้องเห็นคราวนี้คงจะซ้ำเต็มทีบ่ดีบ่ดี แบบนี้มันบ่ดีเฮาต้องซอกวิธีอย่างนี้ดีกว่าแต่มันซ้ำยิ่งกลัวพอเห็นแฟนเฮายังลิ้นกับผู้บ่าวเอ้าหล่อสละอาวค่อยรู้สึกปวดร้าวแสนแซบจริงๆ I am going to walk slow มาฮอดคราวนี้แฟนเฮ็ดให้โมโหโอปาติโทมาเฮ็ดกับไฟจนได้โอ้ยค่อยใจหายอยากดึงแค้นมาด่าค่อยอยากจะด่าค่อยอยากจะว่าว่าให้สมใจ